สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเหตุการณ์ในช่วงของการระบาดวันแรกๆนะครับ ตามเนื้อเรื่องของเกม State of Decay ภาค 2 ให้ฟังกันนะครับ ย้ำนะครับว่าภาค 2 นะไม่ใช่ภาค 1 นะครับ โดยตัวละครที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้มีทั้งหมด 3 คนนะครับ จะมีใครบ้างไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับทเวนจากกลุ่ม The Network นะทเวนเนี่ยเล่าไว้ว่าผมเนี่ยยังจำซอมบี้ตัวแรกที่วิ่งไล่ได้อยู่เลย แม่งวิ่งไล่นานมาก ทะลุไป2ซอยได้เลยมั้ง จนผมเนี่ยกระโดดขึ้นรถบัสไป ทุกวันนี้เนี่ยอยากจะรู้จังว่าคนขับรถบัสวันนั้นน่ะยังอยู่ไหม อยากจะกราบขอบพระคุณจริงๆ ผมจำเหตุการณ์ความชิบหายที่เกิดขึ้นที่นิวออร์ลีนได้ไม่เยอะแล้ว วันนั้นแสงแดดอย่างดี กำลังจะออกไปกินข้าวกลางวันเลยเนี่ย สุดท้ายก็อดกิน หลายคนบอกว่าถ้าเรารู้ว่าการระบาดเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ไหนเป็นที่แรก ก็น่าจะใช้ประโยชน์จากข้อมูลตรงนี้ได้ แต่ผมเองเนี่ยคิดอีกทางหนึ่งว่า ทำไมพวกรัฐบาลเนี่ยถึงไหวตัวทัน และดูพร้อมมากๆ คนที่แย่เนี่ยกลับเป็นประชาชนซะเอง รัฐบาลก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวทันเลย และไม่ทราบเลยว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงอะนะ แล้วทำไมพวกเขาเนี่ยถึงได้อพยพได้เร็วมาก ตั้งแต่ที่มีการระบาดเลย โอเค นั่นแหละครับ นี่ก็คือเนื้อเรื่องของทเวนนะครับ ในวันแรกๆของเขานะ จะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สงสัยรัฐบาลมากๆนะครับ บอกว่ารัฐบาลเนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้ตั้งตัวทันไหวตัวทัน เอ๊ะมันแปลกๆนะ อะไรแบบนั้นนะครับ ทางผมเองเนี่ยก็ตอบอะไรมากไม่ได้นะฮะ ก็ไม่ได้ทราบอะไรไปมากกว่านั้นนะครับ ทุกคนเนี่ยมีความเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เอาละครับ ไปกันต่อเนาะกับคนต่อไปนะครับ ที่มีชื่อว่าร้อยโทเมเรเดตนะครับ ร้อยโทนะครับได้เตือนผู้รอดชีวิตไว้ว่า ทุกคนอย่าได้ไปเชื่อทฤษฎีอะไรที่ฟังไม่เข้าท่าเลย หรือเรื่องที่กองทัพและรัฐบาลเนี่ยมีเอี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ก็อย่าได้ไปเชื่อ ผมได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับพวกซอมบี้มาเยอะมาก แต่เรื่องนี้เนี่ยดูท่าจะบ้าที่สุดแล้ว เรื่องมันก็คือ มีคนบอกว่าการระบาดเนี่ยมันเกิดมาจากการที่ผู้คนเนี่ยไปบะบะโอบะบะกัน <laughs> ฟังตรงนี้แล้วมันแบบ เหรอวะ ใช่เหรอ <laughs> คนไป featuring กันทำให้เกิดการระบาดเกิดขึ้น โอเค อันนี้เข้าใจร้อยโทเลยครับว่าพวกมึงคิดได้ไงเนี่ย <laughs> อ่ะไปต่อครับ ร้อยโทเล่าอีกนะครับว่า ในวันแรกๆเนี่ยเราเสียหมอแล้วก็พยาบาลไปเยอะมาก น่าเศร้ามากที่บุคคลผู้กล้าหาญเหล่านี้เนี่ยต้องจากไปเป็นคนแรกๆในวันที่มีการระบาดเกิดขึ้น ตัวผมเองเนี่ยได้ถูกย้ายไปประจำการที่เมืองเล็กๆ ใกล้ๆกับเทือกเขาล็อกกี้ ผมได้เห็นผู้คนที่นั่นน่ะไม่ย่อท้อต่อการระบาด พวกเขาสู้และยอมตายพร้อมกับเรา ผมเองเนี่ยคิดว่าตัวเองน่ะรู้จักคำว่ารบเคียงบ่าเคียงไหล่มาดีพอแล้ว แต่ในวันนั้นเนี่ยผมเพิ่งได้รู้ความหมายจริงๆของมัน นั่นแหละครับเนื้อเรื่องของร้อยโทนะครับ เขาเนี่ยมักจะพูดแก้ต่างให้กับรัฐบาลแล้วก็เรื่องที่มันผิดๆใช่ไหม ตอนนี้ก็ฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับว่าที่เขาพูดเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ รอดูตัวร้ายจริงๆนะว่าจะเป็นรัฐบาลจริงไหมนะครับ โอเค ไปกันต่อเนาะกับคนสุดท้ายนะครับ มหาบุรุษผู้อยู่เหนือทุกสิ่งนะครับ เคลลี่ เอลดริด the Third นะครับ หรือรู้จักกันในนามว่าแซดควอตนะครับ แซดควอตนะครับเขาเล่าไว้ว่า ตัวผมเองเนี่ยได้ไปหลายที่มากแล้วก็คุยกับคนมาก็เยอะตั้งแต่ที่มีการระบาดในตอนนี้เนี่ยผมบอกได้แค่ว่าไอการแพร่ระบาดส้นตีนครั้งนี้เนี่ยแม่งไปได้เร็วมาก เร็วเกินไปจนไม่น่าจะใช่โรคไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งคืออะไรที่แน่คือมันต้องหนักเอาเรื่องแน่ๆ ทุกคนเนี่ยมักจะมีเรื่องเล่าตอนเจอซอมบี้ตัวแรกใช่ไหม ผมเนี่ยขอเลยนะเก็บไว้ไม่ต้องเล่า ไม่ต้องเล่าจริงๆ กูได้ยินมาพอแล้วโอเคเรียบร้อยครับ <laughs> เนื้อเรื่องสไตล์แซดคอร์สนะครับแต่ว่าเฮียแกเนี่ยได้ให้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของการระบาดนะครับ มันแพร่ระบาดไปได้เร็วมากๆเร็วโคตรๆนะครับจนมันเกินขีดจำกัดความสามารถของโรคนะฮะในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะพอตอบทฤษฎีเรื่องที่ว่าเชื้อนะครับมันไม่ใช่ไวรัสนะ ยังไงนะครับถ้าใครที่เข้าใจอยู่ว่าเชื้อในเกม State of Decay เนี่ยมันเป็นไวรัสใช่ไหมก็ขอให้ทราบนะครับว่ามันไม่ใช่นะหรืออย่างน้อยตอนนี้เนี่ยที่ไม่ได้มีการประกาศออกมาแน่ชัดนะครับก็ขอให้เข้าใจนะครับว่ามันไม่ใช่ไวรัสนะโอเคครับสำหรับเนื้อเรื่องเสริมในวันนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ